สวัสดีค่ะ พบกันกับปั๊ม VR นะคะ วันนี้เราจะซ่อมปั๊มชักรุ่นใหญ่กันค่ะ เนื่องจากว่าปั๊มตัวนี้ได้มีการเปลี่ยนลิ้นวาล์วแล้ว แต่ว่าพบว่าน้ำยังรั่วตามแกน ทำให้น้ำไหลไม่เต็มท่อนะคะ แนวทางการซ่อมของเราก็คือ เราจะเปลี่ยนชุดลูกอัดนะคะ เปลี่ยนปะเก็นที่อยู่ในลูกอัด อันนี้เป็นภาพที่จะแสดงให้เห็นว่ามีน้ำหยดตามแกนนะคะ วิธีที่1นะคะ เราจะซ่อมโดยการอัดปะเก็นเชือกใหม่โดยไม่ถอดหัวนะคะ อันนี้เราก็คลายฝาทองเหลืองออกนะคะ แล้วก็เขี่ยปะเก็นเชือกเก่าออกให้หมด จากนั้นก็อัดปะเก็นเชือกใหม่เข้าไปนะคะ ในบริเวณเดิม แนวทางซ่อมวิธีที่2นะคะ ก็คือว่าเราจะถอดหัวออก แล้วก็นำชุดลูกอัดออกมาอัดข้างนอกนะคะ อันนี้ปั๊มชักรุ่นใหญ่ตัวนี้เราต้องถอดฝาโปโลข้างหน้าออกก่อน เพื่อว่าเราจะถอดลูกสูบออกจึงจะสามารถดึงหัวล่างออกได้นะคะ
ต้องว่าปาก
อันนี้เราก็ต้องใช้บล็อกกุญแจลูกบล็อกนะคะ เบอร์ 22 เพื่อขันน็อตที่ยึดกับลูกสูบออก เมื่อเราคลายน็อตออกแล้ว
หมุนหมุนก็จะออกแล้ว
เราสามารถที่จะดึงลูกสูบที่เป็นดุมทองเหลืองออกมาจากหัวล่างได้ หลังจากที่เราดึงลูกสูบที่เป็นดุมทองเหลืองออกมาแล้ว เราจึงจะคลาย กุญแจที่ยึดกับ ระหว่างหัวล่างกับตัวนะคะออก จากนั้นเราจึงดึงหัวล่างออกมาได้ออกจากตัว พอเราดึงหัวล่างออกจากตัวได้แล้วทีนี้เราก็จะได้ชุดลูกอัด เราจะนำชุดลูกอัดเนี่ยไปแกะเอาปะเก็นแล้วก็ยางเก่าๆที่เป็นยางถ้วยที่สึกเนี่ยออกให้หมดเลย แล้วเราจะนำไปอัดใหม่นะคะ วิธีการอัดชุดลูกอัดเนี่ยเราจะใส่ยางถ้วยโดยการใส่คว่ำลงไปก่อน หลังจากนั้นก็ตามด้วยปะเก็นจระบี2รอบแกนนะคะ แล้วก็ใส่ยางถ้วยตัวที่2คว่ำลงไป หลังจากนั้นก็กดด้วยบูทซึ่งเป็นบูทพลาสติกนะคะ ที่มีปีกและปิดด้วยฝาทองเหลือง แล้วก็ทำการขยับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อว่าให้ปะเก็นจระบีแล้วก็ชุดลูกอัดที่อยู่ภายในลูกอัดเนี่ยเข้ารูปตามสภาพของแกนที่เขาจะวิ่งตามนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ยางที่เป็นตัวกันน้ำมันบริเวณ ด้านล่างของลูกอัดนะคะ เพื่อกันน้ำมันหรือน้ำเนี่ยผ่าน เมื่อเราอัดลูกอัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกอัดเนี่ยไปประกอบกับตัวปั๊ม แล้วก็ใส่หัวล่างเข้า จากนั้นจึงนำลูกสูบเข้า แล้วก็ปิดด้วยฝาโปโล เพื่อนำไปใช้งานต่อ
ถ้ารู้ให้เขาเร่งตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่เร่งนะพอดีพอดี
ตัวนี้เร่งได้นะคะ ถ้าเกิดกรณีที่ว่าน้ำยังหยดสามารถ ตัวนี้เป็นเกลียวทองเหลืองสามารถเร่งเข้าไปที่เกลียวลูกอัดเหล็กตัวนี้ได้
เร่งให้มันแน่นให้มันบีบคอ
ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ เราเรียกว่ายางปัดน้ำนะคะ เราเรียกว่ายางปัดน้ำ ยางปัดน้ำเนี่ยมีหน้าที่ไม่ให้น้ำในห้องเครื่อง น้ำในห้องนี้นะคะ ไหลเข้าไปปนกับน้ำมันในห้องเครื่อง ยางปัดน้ำตัวนี้ต้องเกาะติดสนิทกับแกนนะคะ คือจับแล้วต้องขยับไม่ได้
ป้องกันน้ำเข้า
ตัวนี้นะคะเพราะว่า
สนิม ลูกปืนจะเป็นสนิม
น้ำที่บางทีมันซึมตามแกนเนี่ยมันก็จะโดนยางปัดน้ำแล้วก็ไหลทิ้งไหลตกทิ้งดังนั้นยางปัดน้ำตัวนี้ต้องเกาะแล้วติดสนิทกับแกนเพื่อให้น้ำเนี่ยไม่ไหลปนกับน้ำมันในห้องเครื่องก็จะทำให้ไม่เกิดการสึกหรอทางด้านลูกปืนบริเวณนี้นะคะเป็นลูกปืน